ยิ้มหน่อยครับ นี่ที่รักของผม นี่ทาครีมอันนี้ครับ นี่ช่วยได้จริง ขาวจริง ตัวนี้ดี นี่ตัวไหน ขอดูหน่อย นี่ ตัวนี้เลย สวย ทุกคนอยากสวยอยากขาวแบบเมียผม เชิญเลยครับ นี่ตัวนี้ดีจริง ต้องล้างหน้าก่อนนะ ล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็มาทาครีมนะครับ
ខ្ញុំខំតែឲ្យហើយសំណាងនៅតាមយកទៀតហើយពួកយើងសន្យាគ្នាហើយតែថាពួកយើងនឹងធ្វើមិនល្អជាមួយគ្នាអត់អីក៏ស្នាមយកចុះ
ผมก็เคยทาไปแล้วรอบนึงเหมือนกัน ดี ทาครีมอื่นทับได้ ไม่ต้องล้างออก ทาอันนี้ไปก่อนแล้วก็ทาครีมอื่นได้ นี่ เห็นไหม ขาวจริง ของเขาดีครับ บ๊ายบาย